ก่อนอื่นครับวันนี้เป็นพิธีบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องมานีมานะเดอะมูฟวี่ครับ เสียไม่ได้จุดเริ่มต้นของการที่จะเกิดเรื่องภาพยนตร์เรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยเราต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ตำราเรียนภาษาไทยที่เป็นที่โด่งดังนะครับก็คือการประพันธ์โดยท่านอาจารย์รัชนีศรีไพวันซึ่งท่านเป็นอดีตศึกษานิเทศอดีตครูผู้สอนภาษาไทยแล้วก็เป็นอดีตผู้แต่งตำรามานีมานะที่เป็นตำราเรียนภาษาไทยที่โด่งดังในอดีตหลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยตำราเรียนของท่านเนี่ยท่านได้ใช้บริบทท่านได้ใช้บรรยากาศท่านได้ใช้พื้นที่ของจังหวัดลพบุรีในเขตพื้นที่ของอำเภอลำสนธิอำเภอชัยบาดาลในการสร้างเรื่องราวตัวละครซึ่งพวกเราคงทราบกันดีที่เป็นที่รู้จักก็คือมานีมานะปิติชูใจเป็นต้นนะครับแล้วก็เป็นที่มาของไม่ว่าจะเป็นครูไพลินไม่ว่าจะเป็นของเกษตรอำเภอทวีปซึ่งในตำราเรียนของท่านหลายชุดด้วยกันก็เป็นแรงบันดาลใจนะครับให้กับผู้สร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือพี่อ้นอังกอร์ได้เลือกพื้นที่ของจังหวัดลพบุรีของเราในการที่จะนำเสนอเรื่องราวที่จะเป็น Soft Power ที่จะสร้าง หรืออดีตตำนานขึ้นมาให้เป็นที่รู้จักและก็เป็นชื่อเสียงเป็นที่แพร่หลายครับ
ครับในนามของศึกษาธิการจังหวัดนะครับ ซึ่งเป็นคนขับเคลื่อนนโยบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัตินะครับ หนังสือมานีมานะเป็นจุดเริ่มต้นในการเรียนรู้เป็น hard นะครับ เราก็จะนำมาสู่เป็น movie นะครับเป็นหนังเพื่อให้ทันสมัยแล้วก็ดลใจกับเด็กๆ แล้วก็เป็นการปลูกฝังนะครับ ให้การเรียนรู้ที่ถูกต้องแล้วก็เป็น Soft Power ที่ตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ เพื่อลพบุรีก็จะดึงศักยภาพนะครับ ดึงเรื่องนี้มาเป็น Soft Power อันหนึ่งในเรื่อง movie นะครับ ซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลและนโยบายของกระทรวงศึกษาครับ ขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถามพี่อ้นนิดนึงค่ะทำไมถึงเลือกมานีมานะมานำเสนอเป็นรูปแบบของภาพยนตร์
ครับ ครับก็อย่างที่ท่านนายอำเภอเรียนนะครับหรือว่าทางศึกษาธิการจังหวัดลพบุรีเรียนไว้เมื่อกี้นะครับ จริงๆที่เราเลือกไว้เนี่ยหนึ่งคือ ผมอยากทำอะไรให้กับลพบุรีนะครับแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยมันตรงที่ว่ามันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในลำสนธิก็คือในจังหวัดลพบุรีนะครับแล้วก็หนังเด็ก ไม่ได้มีมานานแล้วฉะนั้นผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเราควรจะทำหนังเด็ก ที่มันส่งเสริมเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของการเรียนรู้สำหรับเด็กๆที่ ตอนนี้สื่อสารกันด้วยโทรศัพท์นะครับผมก็เลยอยากให้เด็กๆในยุคนี้ได้ดูว่ารุ่นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาสื่อสารกันมีความสามัคคีกันมีความรักกันในหมู่เด็กที่เป็นเพื่อนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อยากจะเอาตรงนี้แหละมาเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กรุ่นใหม่นะครับในการสื่อสารโดยการใช้ภาษาไทย แล้วก็ อยากให้เขาเรียกอะไรย้อนวันวานนะครับสำหรับผู้ใหญ่ที่เคยเรียนบทเรียนอันนี้นะครับก็จะรู้สึกว่าเราพูดภาษาไทยเราอ่านภาษาไทยเราเขียนภาษาไทยได้ด้วยบทเรียนมานีมานะนะครับป.1 ถึงป.6 แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมก็เลยทำให้เป็น Soft Power อย่างแท้จริงก็คือนักแสดงเด็กทุกคน มาจากลพบุรีครับเป็นเด็กลพบุรี แล้วก็มาเรียนการแสดงใหม่แล้วก็นักแสดง ผู้ใหญ่หลายๆท่านนี่ก็ลพบุรีเกือบหมดเลยครับเกือบทั้งหมดนะครับตรงนี้ครับ
ด้วยความที่มัน
กว่าจะได้ลิขสิทธิ์
ครับ
ได้บทประพันธ์ยาก
เรื่องลิขสิทธิ์เดิมเนี่ยนะครับเราได้จาก บริษัทที่เป็นพันธมิตรกับเรานะครับที่เขาจะทำซีรีส์ส่วนผมทำเป็นภาพยนตร์นะครับแกก็ได้ลิขสิทธิ์ของลูกสาวอาจารย์รัชนีศรีไพวันเพราะว่าอาจารย์รัชนีศรีไพวันท่านเสียไปประมาณ7 ปีถึง8 ปีโดยประมาณนะครับตอนนี้ก็เลยลิขสิทธิ์ ส่วนบุคคลเนี่ยอยู่ที่ลูกสาวนะครับส่วนลิขสิทธิ์หลักเนี่ยในปี 62 เนี่ยเป็น จากกระทรวงการคลังนะครับแล้วก็มาที่กระทรวงศึกษาธิการฉะนั้นตรงนี้ทางบริษัทเราอังกอร์คอร์ปอเรชั่นเนี่ยก็เลยประสานมาทางศึกษาธิการจังหวัดลพบุรีนะครับโดยทำเรื่องขึ้นไปที่กระทรวงศึกษาธิการ ลงไปที่สพฐนะครับคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน แล้วก็ลงมาที่คณะการศึกษาภาษาไทยโดยตรงนะครับ โดยผ่านทางท่านรัฐมนตรีช่วยกระทรวงศึกษาธิการด้วย ทีนี้เนี่ยถึงตอนนี้เนี่ยท่านก็ อนุมัติรอเซ็นอนุมัติให้ผมนะครับที่กำลังรออยู่ตอนนี้นะครับ
เรื่องราวในแบบเรียนกับเรื่องราวในซีรีส์เนี่ยมันจะแตกต่างกันเยอะไหมคะ
ถ้าถามว่าเรื่องราวในแบบเรียน
เราต้องปรับให้มันทันสมัยหรือว่าอะไรยังไง
ปรับครับปรับเพื่อให้มันไม่ได้ทันสมัยนะครับปรับเพื่อให้มันสนุกมากขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าเป็นการเล่าตามหนังสือแบบเรียนแต่เราใช้เทคนิคความทันสมัยมากกว่านะครับในการถ่ายทำนะครับแล้วก็เรื่องราวเนี่ยก็ตามหนังสือนะครับแต่ว่าเราจะเล่าป.1 ถึงป.3 ในมานีมานะชุดนี้นะครับแต่ว่าเราก็จะเพิ่มนิดๆหน่อยๆนะครับเพื่อความสนุกแค่นั้นเองแต่จริงๆก็คืออยู่ในเนื้อเรื่องแบบเรียนครับ
ในส่วนของนักแสดงกันบ้างดีกว่าแนะนำตัวพอ character ได้ไหมคะ
ได้ครับว่าอันนี้
อ่า โอเคครับเจ๋งครับ
ครับคุณอันนี้เกษ
ครับผม
ตรอำเภอในเรื่องนะครับทวีป
ฤทธิ์วิเชียพงศ์ครับรับบทเป็นทวีปครับ
character รับบทเป็นใครคะ
ทวีปครับ
เขาเรียกเป็นคนยัง
เป็นปลัดอำเภอครับ
อ่า
ที่
เอ้ยเป็นเกษตร
เอ้ยเป็นโทษครับ
เกษตร
เป็นเกษตรอำเภอ
เป็นเกษตร
อ่า
โดนแบบคนเรียกผิดบ่อยก็เลยจำตรงนี้มาครับผม
เคยได้อ่านหนังสือไหมคะเคยได้ทันเรียนไหมไม่ทัน
อ๋อจริงๆยอมรับตรงๆเลยนะว่ารุ่นผมเนี่ยไม่ทันรุ่นผมจะเป็นภาษาพาทีเป็นอะไรอย่างนี้แหละฮะแต่ว่ามานีมานะ ก็ตอนแรกก็ที่แบบรู้ข่าวว่าพี่อ้นให้มาเล่นก็รู้สึกว่า มันน่าสนุก ขอบคุณครับที่เล็งเห็น ว่าผมตรงกับ character
เชิญค่ะครูไพลิน
ครูไพลิน
ตรงนี้ก็ดี
สวัสดีค่ะสยามโมค่ะรับบทเป็นคุณครูไพลินค่ะ
เคยได้อ่านเรื่องของครูไพลินไหมคะ
เหมือนน้องลิศเลยค่ะไม่ทันรุ่นเราจะเป็นกล้ากับแก้วใช่แต่ว่าด้วยความที่เราแบบว่าชื่นชอบเรื่องอะไรเก่าๆอะไรเงี้ยค่ะก็ดังมากๆมานีมานะคุณแม่คุณพ่อเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยค่ะประจำ
คุณแม่เป็นอะไรนะคะ
อะไรนะคะ
คุณแม่เป็นคุณครูหรือ
ไม่ใช่ค่ะคุณแม่คือทันเรียน
ทันเรียน
ใช่แล้วคุณแม่ก็บอกว่าตอนนั้นคือแบบเขาจะรู้เลยว่าครูไพลินเป็นยังไงมานีมานะปิติชูใจมีสัตว์เลี้ยงประจำกายคือเหมือนเป็นความทรงจำของคนรุ่นนั้นที่เขาจะ relate กันแบบคนอายุเท่านี้จะรู้เรื่องนี้ด้วยกันโดยที่ไม่ต้องเตรียมกันมาก่อนอะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็นี่ก็แบบว่านี่มากเลยนะฮะ อินกับหนังมากจนต้องไปทำผมในยุคนั้นมา
ไม่ใช่
น้องเขาทำอยู่แล้ว
โอเค
ใช่แต่ว่าโชคดีที่พี่อ้นคือจริงๆเป็นผลงานการแสดงครั้งแรกของสยามมูปกติจะเป็นเห็นในเป็น content creator ใช่ไหมคะเป็นการแสดงภาพยนตร์เรื่องแรกเลยค่ะก็ขอบคุณทางพี่อ้นด้วยนะคะแล้วก็ดีใจมากๆเพราะว่าเราเองเป็นคนชอบอะไรแบบยุค 90 ย้อนยุคอยู่แล้วด้วยค่ะแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการเอาประวัติศาสตร์หน้าใหญ่เลยของเมืองไทยได้กลับมารีเมคให้เด็กรุ่นหลังได้เห็นอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ ผมโอ๊ตสุรศักดิ์นะครับก็เป็นครูกมลนะครับก็เป็นคุณครูในโรงเรียนเดียวกับคุณครูไพลินนะครับก็จะมีเรื่องราวที่เราได้ ดูแลเด็กๆแล้วก็เรื่องราวความน่ารักระหว่างคุณครูกับคุณครูกับเพื่อน นะครับที่เป็น คุณเกษตรนะครับก็จะมีความสนุกสนานอยู่ในนั้นแต่มีอะไรบ้างต้องอุบไว้ดูในหนังเนาะ ก็ดีใจนะครับที่ได้ร่วมงานกับทีมงานแล้วกับผู้ใหญ่ใจดีจริงๆพี่อ้นฤทธิ์แล้วก็พี่โจอี้นะครับเราเคยร่วมงานกันมาในละครหลายเรื่องมากนะครับก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานหน้าใหม่ที่ได้ร่วมงานกันก็เป็นความคุ้นเคยก็เลยแบบน่าจะสนุกในการทำงาน
สนุกครับ
น่าจะต่อกันติดง่ายขึ้น
ครับทีนี้เราก็เลยจบละนักแสดงเราหมดแล้วนะครับ
แล้วเราอ่ะแล้วผมต้องแนะนำตัวเอง
อยู่ พอดีมองไม่เห็น
อะไรนะ
มาถ่ายที่ลพบุรีใช้สถานที่ที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่
อยากให้ผู้ใหญ่ฝาก เรื่องนี้หน่อย
ครับก็ แนะนำตัวเองนิดนึงผมจริงๆแล้วเนี่ยอาชีพจริงๆก็คือเป็นนายอำเภอนะฮะแล้วก็บทที่ได้รับเนี่ยก็เป็นบทนายอำเภอด้วย แล้วสถานที่ที่ถ่ายทำเนี่ยก็เป็นสถานที่ในพื้นที่ของอำเภอชัยบาดาลอำเภอลำสนธิแล้วก็ในพื้นที่อื่นๆของจังหวัดลพบุรีด้วยเพราะฉะนั้นที่พี่อ้นอังกอร์บอกว่า Soft Power ที่แท้จริงของจังหวัดลพบุรีแล้วก็ของประเทศไทยเนี่ยอยากให้ทุกท่านได้ติดตามแล้วก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจร่วมกันนะครับที่เราจะได้ คงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของภาษาไทยแล้วก็คงไว้ซึ่งเรื่องราวดีๆที่จะสืบทอดให้ลูกหลานของเราครับก็ฝากทุกท่านติดตามครับ
พี่อ้นจะเปิดกล้องเมื่อไหร่แล้วเราจะได้ดูกันเมื่อไหร่ครับให้ฝากหนังเรื่องนี้หน่อย
เรื่องนี้นะครับเปิดกล้องวันแรกวันที่ 23 ครับ 23 เดือนมิถุนายนนี้นะครับ แล้วก็โปรแกรมที่จะเอาลงเข้าฉายจะเป็นเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราปี 68 ครับ นั่นก็คือวันเด็กแห่งชาตินะครับ ก็จะเอาเป็นของขวัญให้กับเด็กๆของประเทศเรานะครับ ของประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกได้ชมกันนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมเคยพูดไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วครับ ที่ว่าจะทำเรื่องนี้ก็คือเรื่องของ Soft Power ลพบุรี ผมจะไม่ยอมให้ลพบุรีเป็นทางผ่านอีกต่อไป นะครับ
ผมขออนุญาตแนะนำคุณครูภาษาไทยคนหนึ่งได้ไหมครับ
นี่
ไม่สนใจเขาเลย
อันนี้ โจอี้นะครับเป็นครูกิจกรรมในเรื่องนะครับ จะเป็นครูลูกเสือ
โอ้โห
จะสอนพวกลูกเสือ
น่าสนุกเลย
กิจกรรมลูกเสือนะครับแนะนำตัวหน่อย
เอาไม่ใช่ครูภาษาไทยเหรอครับ
ถือว่าเป็นสีสันของเรื่องนะ
ครับผมเป็นสีสันของเรื่องครับ
แล้วลูกเสือภาษากาหน้าพูดว่าไงนะ
ตายแล้วไปกันใหญ่
ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับ